Oak Double Layer Shelf ชั้นวางของ 2 ชั้น ผลิตจากไม้โอ๊คชั้นดี จาก Blackdeer ครับ ตัวนี้ถอดประกอบได้ง่ายมากๆ เรามาดูที่ขนาดกันก่อนแล้วกัน ความสูงนะครับอยู่ที่ 80 เซน หน้ากว้างอยู่ที่ 30 ความยาวชั้นบนอยู่ที่ 65 เซนติเมตร ส่วนชั้นล่างอยู่ที่ 75 เซนติเมตร น้ำหนักเบา เก็บเล็ก พกพาง่ายมาก เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเก็บและกางกันครับ ชั้นวางห่อมาในถุงผ้าอย่างดี ประกอบไปด้วย ชั้นวางชั้นล่างครับ ชั้นวางชั้นบน และก็ตัวขาสองด้าน วิธีประกอบนะครับ ใส่ชั้นวางชั้นบนก่อนครับ โดยสอดเข้าไปในร่องไม้ของชั้นบนนี้นะครับสองด้านเลย แล้วทำการแยกขาชั้นล่างออกนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ชั้นวางชั้นกลางลงไป แล้วก็ล็อกให้เข้าที่ เสร็จแล้วครับ ชั้นวาง Double Layer Shelf จาก Blackdeer ครับ